สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สุรดา คนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะคะ มาเจอกันมาคุยกันอีกแล้วค่ะ <laughs> ในมื้อนี้กะขอขอเว้าสาระได้จักหน้อยนะคะกะขอพักเรื่องราวของเจ้าของไว้จักหน้อยนะคะแม่กำลังสิเข้าด้ายเข้าเข็มกำลังสิเว้าถึงจุดไคลแม็กซ์ว่ามาประเทศฟินแลนด์แบบใดแบบวิธีแปลกๆ <laughs> แบบที่แบบว่าบ่มีแฟนก็มาได้ประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสุราสิเว้าสู่ฟังนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ขอเว้าสาระเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ประเทศฟินแลนด์ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ แบบเติมเงินนะคะ เป็นการใช้เงินแบบเติมเงินนะคะ ค่ะ เนื่องจากว่านะคะ มีคอมเมนต์มาเสนอให้สุรดาเว้าแนะนำเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ต การใช้โทรศัพท์ในช่วงระยะเวลาที่อยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ดีใจหลายค่ะ ทุกครั้งที่มียอดติดตามมาหนึ่งคนเพิ่มขึ้น สุรดามีกำลังใจแฮงแฮง <laughs> นะคะกะก็เลยขอเว้าเป็นคลิปนี้นะคะ บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังบ่รู้นะคะ สุรดากะขอเว้าในส่วนที่เจ้าของไป หาข้อมูลมาแล้วกันนะคะกะสอบถามเลขาอยู่บ้านนี่แหละค่ะ <laughs> นะคะ บางคนอาจจะรู้จักวิธีที่ดีกว่านี้แต่ว่าสุรดาแนะนำอันเนี้ยคือแบบถูกที่สุดแล้วค่ะ การการใช้อินเทอร์เน็ต การใช้เบอร์โทรแบบเติมเงินนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดแล้วค่ะสำหรับผู้ใดที่มาในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสามเดือนอยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ อันนี้คือถูกสุดแล้วค่ะนะคะ กะ ก็ก่อนจะเริ่ม เว้าเรื่องเอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อ บัตรเติมเงินนะคะ <laughs> บัตรเติมเงินการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ประเทศฟินแลนด์ก็ยังคงล็อกดาวน์อยู่จ้า ยังคงล็อกดาวน์อยู่ร้านอาหารร้านอาหงก็ปิดไปไสก็บ่ได้จ้า ยังบ่ทันได้มีข่าวเรื่องผลไม้หรอกค่ะ แต่ถ้ามีสุรดาก็สิฟ้าวเอามาเว้าสู่ฟังนะคะ แล้วก็สภาพอากาศนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มนะคะ เริ่มสิเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ หิมะก็เริ่มละลาย แล้วก็เริ่มสิเห็นสีคงสีเขียวแล้วค่ะ ใกล้สิเริ่มเห็น ป่าแล้วค่ะ ใกล้สิเริ่มเห็นอ่า ต้นบลูเบอร์รี่แล้วค่ะ <laughs> นะคะกะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะกะทุกคนกะรอรอคอย summer รอคอยฤดูร้อนนะคะ กะมาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยเรื่องการเติมเงินนะคะแนะนำว่าให้ไปตามร้านนี้เลยค่ะชื่อว่าร้าน Rkioski นะคะ เดี๋ยวสิขึ้น รูปไว้ให้นะคะ ว่าเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าบ่ได้เข้าไปในห้างสรรพสินค้านะคะกะมันจะตั้งอยู่ข้างนอกก็มีคือกันค่ะ ตามเมืองนะคะ ตามเมืองเมืองเล็กๆก็มีจาก Rkioski นะคะ บางคนอาจจะรู้นะคะ ผู้ใดที่เคยเพิ่นเคยมาเก็บผลไม้แล้ว หรือผู้ใดเคยผ่านหูผ่านตามาแล้วก็ก็อาจจะง่ายแด่นะคะ Rkioski นะคะ มาปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปซื้อเบอร์แบบเติมเงินเลยเขาแบบเติมเงินนะคะแบบ prepaid นะคะ แบบเติมเงินนั่นนั่นเองนะคะ ก็สุรดาจะขอแนะนำสามเครือข่ายใหญ่ ๆ ค่ะสามเครือข่ายใหญ่ ๆ ที่แบบว่าถูกที่สุดแล้วนะคะกะราคากับบ่ต่างกันหรอกค่ะ ราคาบ่ต่างกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพไปให้ว่าเครือข่ายเนี่ยมันอีหยังอีหยังหน้าตาเป็นแบบใดนะคะ เครือข่ายแรกก็คือ Telia นะคะซื้อโลโก้สีม่วงๆนี่แบบนี้แหละค่ะ Telia นะคะ ราคาพร้อมบัตรนะคะ เบอร์พร้อมบัตรเติมเงินในนั้นติดมาด้วยนะคะ ราคาจะอยู่ที่สี่ยูโรเก้าสิบเซนต์ค่ะ ได้เงินได้เงินมาด้วยนะคะเจ็ดยูโรค่ะ ได้เงินมาด้วยพร้อมบัตรพร้อมเบอร์นะคะเจ็ดยูโรนะคะ ก็การใช้งานก็คือเอ่อถ้าโทรหากันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หกหก เซนต์นะคะ ต่อหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าเขาโทรหากันนะคะ แต่ถ้าส่งข้อความคิดเป็นครั้งนะคะ ครั้งหนึ่งก็คิด ศูนย์ยูโรจุดศูนย์หกหกเซนต์ต่อหนึ่งครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสุรดาขอแนะนำว่าบ่ต้องส่งข้อความแบบธรรมดาหากัน แล้วก็บ่จำเป็นต้องโทรหากันค่ะเฮามาใช้ทางอินเทอร์เน็ตแทนนะคะ ทางอินเทอร์เน็ตก็คือเอ่อในเจ็ดยูโรเนี่ยค่ะก็เขาก็ใช้อินเทอร์เน็ตยังไง ใช้อินเทอร์เน็ตได้วันละหนึ่งยูโรค่ะ มือคือหนึ่งเขาใช้อินเทอร์เน็ตน่ะมือหนึ่งมันก็หักไปหนึ่งยูโรอหย่างประมาณนี้นะคะเนาะกะถ้าเขาใส่หลายมันก็หักไปหลายคือว่าแหละค่ะ มันก็สิมียอดเตือนมาให้ว่ายอดเงินคุณคงเหลือเท่านั้นเท่านี้ก็คือกันกับบ้านเฮานั่นแหละค่ะเจ็ดยูโรก็สิใช้ได้จักมื้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอแนะนำว่าให้ติดต่อกันทั้งเอ่อ Facebook ทั้งข้อความ Messenger หรืออีหยังที่มันฟรี WhatsApp อีหยังประมาณเนี้ยค่ะเอ่ออีหยังที่มันฟรีๆนะคะนั่นแหละ โทรหากันทั้งนั้นเอานะคะ ถ้าอินเทอร์เน็ตหมดก็ภายในเจ็ดยูโรอินเทอร์เน็ตหมดก็เติมใหม่นะคะ เติมใหม่ก็เติมได้ตามจำนวนเงินที่เขาสะดวกค่ะสิบยูโรยี่สิบห้ายูโรยี่สิบยูโรสามสิบยูโรก็ว่ากันไปนะคะหมดเมื่อไหร่ก็ไปเติมที่ Rkioski นะคะ แต่ถ้าผู้ใดมีบัตรเครดิตนะคะ ก็คือสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเครือข่ายนั้นๆ แล้วก็เติม เติมในโทรศัพท์ได้เลยค่ะบ่จำเป็นต้องไปร้านค้านะคะ ถ้าผู้ใดบ่มีก็ไปที่ Rkioski ได้เลยนะคะ อันเครือข่ายที่สองค่ะ เครือข่ายที่สองนะคะ ราคาก็บ่ต่างกันค่ะ Elisa นะคะ Elisa ราคาจะอยู่ที่ห้ายูโรเก้าสิบเซนต์นะคะห้ายูโรเก้าสิบเซนต์ระบบการใช้งานเหมือนกัน ศูนย์จุดศูนย์หกหก ยูเซนต์ต่อ หนึ่ง นาที แล้วก็ส่งข้อความก็ครั้งละ ศูนย์จุดศูนย์หกหก เซนต์นะคะ ก็มีอินเทอร์เน็ตมีมีเงินมาให้ด้วยนะคะในมีเงินมาให้ด้วย หก ยูโรค่ะนะคะหมดแล้วก็ไปเติมใหม่นะคะกะเครือข่ายอันต่อไปนะคะก็คือ DNA นะคะ ภาษาฟินเขาจะเอิ้น DNA นะคะ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้น DNA DNA นะคะ ภาษาอังกฤษภาษาฟินเขาจะเอิ้น DNA นะคะอืมบ่ต้องงงเดี๋ยวสุรดาสิขึ้นป้ายไว้ให้ค่ะ สีชมพูนี่แหละค่ะนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่ยูโรเก้าสิบเซนต์นะคะ ระบบการใช้งานเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีเงินมาให้แค่ ห้า ยูโรนะคะ ก็คือใช้อินเทอร์เน็ตได้ห้ามื้อนะคะหมดแล้วกะหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปใส่เอ่อถ้าใส่ถ้าเขาใส่ Wi-Fi มันก็สิประหยัดไปได้ค่ะ แต่ว่าเขาป่าเขาหยังก็คือสิบ่มี Wi-Fi เนาะค่ะเนาะแล้วก็คือสิบ่มีเวลามาเล่นปานนั้นอย่างมากก็คือเวลานั่งรถกลับบ้านหรือว่าก่อนนอนอิหยังจั่งซี้ค่ะก็สามารถใช้ใช้ Wi-Fi ตามสถานที่นั้นรับรองนายจ้างก็ต้องแนะนำอยู่แล้วล่ะค่ะนะคะ มี สาม บริษัท สาม เครือข่ายใหญ่ๆนะคะ ก็คือ DNA นะคะ Elisa แล้วก็ Telia นะคะ สุรดากสิขึ้นรูปไปให้เบิ่งนะคะ สามารถเลือกซื้อได้เลย เลือกซื้อได้บัตรมาด้วยนะคะกะหมดแล้วก็เติมเงินนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เป็นสามเครือข่ายที่ถูกที่สุดที่สุรดาสามารถหามาแนะนำได้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่แบบว่าเออรู้ว่ามันแบบเฮ้ยมันมีวิธีที่ถูกกว่านี้กะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เพื่อผู้ใดที่เพิ่นสนใจอีหลีเพิ่นสามารถอ่านเบิ่งในคอมเมนต์ก็ได้นะคะสำหรับคำแนะนำต่างๆ นานานะคะ แล้วก็สุรดาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาบ่ว่าจะสอบถามเรื่องเก็บผลไม้บ่ว่าจะแนะนำหรือบ่บ่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจขอบคุณหลายๆค่ะ สามารถแนะนำมาได้เลย อยากให้สุรดาเว้าเรื่องอีหยังนะคะ แนะนำมาได้เลย สุรดาสิไปหาข้อมูลมาเว้าสู่ฟังนะคะ อันใดที่มันเป็นประโยชน์แฮ่งอยากเว้าค่ะ อันใดที่มันบ่มีประโยชน์ก็เว้าเรื่องของเจ้าของไปก่อนนะคะ <laughs> ข้ามข้ามข้ามนะคะกะนะคะก็สำหรับมื้อนี้ค่ะก็คือสิเอาซ้ำนี่แหละค่ะ มันสิโดนโพดนะคะนะคะ ก็เป็นเรื่องการแนะนำสำหรับ การใช้โทรศัพท์ การได้เบอร์มานะคะ เป็นแบบเบอร์เติมเงินนะคะ Prepaid นะคะ ก็คือบัตรเติมเงินนะคะ อย่าลืมนะคะ หาซื้อได้ตาม Rkioski นะคะกะ ถามก็คือถามเอานะคะ สอบถามเอานายจ้างหรือว่า คนที่รู้จักเอานะคะ ว่าจังใดจังใดนะคะ กะสำหรับมื้อนี้สุรดากะขอขอตัวแล้วนะคะกะหวังว่าจะได้ข่าวสารเกี่ยวกับการมาเก็บผลไม้ไวๆนะคะ ถ้ารู้ ข่าวสารอะไรก็จะมาเล่าสู่กันฟังคือเก่าละค่ะ สำหรับผู้ใดยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามสาวชัยภูมิคนนี้ในเด้อค่ะเด้อสุรดาจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้สุรดาในเด้อจ้า <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย